ต่อไปก็พริกป่นครับ ก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับส่วนผสมนะครับของน้ำพริกหมูนะครับ ก็จะใช้เป็นหมูหมูบดนะครับหมูบดติดมันนะครับ แล้วก็จะมี ผงชูรสน้ำปลา แล้วก็พริก อันนี้เป็นรสดีครับกระเทียมกระเทียม บดและกระเทียม สับนะครับผม แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับ พร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ก็ใส่หมูกับ อันนี้นะครับหมูกับกระเทียมนะครับ ไปพร้อมกันเลย นะครับผัด ไม่ยากนะครับ ก็ยียีนะครับไม่ให้มันเป็นก้อน ดูหมูนะครับว่าใกล้พอจะหมูใกล้จะสุกนะครับ ก็ เติม เครื่องปรุงลงไปได้เลยครับ ครับผมก็จะใส่ผงชูรสครับ รสดีครับ รสดี ก็ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับนิดนึง ใคร ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปก็ได้ครับ น้ำปลาใส่เยอะระวังเค็มนะครับเราไปเติมเอาข้างนอกก็ได้ ถ้ากลัวเค็มนะครับ โอเคเริ่มมีกลิ่นแล้วครับ หอม โอเค แล้วก็ใส่ใบมะกรูดครับฉีกลงไป เพิ่มความหอมของใบมะกรูดนะครับ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับ เสร็จแล้วต่อไปนะครับเราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะครับถ้าพริกป่นนะครับ ทำไมไม่ใส่ตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าถ้าเราใส่ไปนะครับพริกมันจะไหม้ พริกเราจะใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ พริกป่นลงไป ต่อไปก็พริกป่นครับก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค เราก็ ผัดไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีหนึ่งนาทีครึ่งก็พอครับเพราะว่า พริก จะไหม้นะครับ อันดับสุดท้ายก็คือเติมน้ำลงไปครับให้มันเป็นมันจะมีน้ำคลุกคลิกนะครับ ใส่น้ำเพิ่มไป นะครับ ครับก็ทีนี้ก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติ ตามที่เราต้องการหรือยังนะครับถ้า ยังไม่เผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวผมจะชิมก่อน ว่าเป็นไงบ้าง กำลังดีครับ ก็ทีนี้ก็ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับ น้ำในกระทะเดือด ถ้าใครอยากได้น้ำเพิ่มก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับ อันนี้ผมว่ากำลังคลุกคลิกพอดีครับ โอเค โอเค อันนี้ปิดไฟแล้วนะครับ ก็พร้อมรับประทานได้ ครับผม ถ้าจะกินกับผักต้มหรือผักสดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบ วันนี้ผมก็จะมีทั้งผักต้มแล้วก็ผักสดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ